สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ค่ะเลิกดียามดีค่ะ วันนี้คุณแม่บวรลักษณ์มีผ้าไหมมือสองมาฝาก FC ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านนะคะ และพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณยายมาตลอดนะคะ ค่ะวันนี้มีผ้ามือสองมาฝากนะคะ มาให้ดูให้ชมนะคะ ค่ะผ่านไปแล้ว2คลิปค่ะ มีคลิป900และ800ค่ะ นี่ก็คลิปที่3เป็นคลิปที่ราคาอยู่ที่700 บาทนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคลิปราคา500นะคะ มี4คลิปนะคะ คุณยายจะบอก FC ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านและพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณยายมาตลอดนะคะ บอกให้ว่ามี4คลิปนะคะ วันนี้ค่ะ ผ้าไหมมือสองนี้ มันจะมีหลายราคาค่ะ บ้านหนึ่งซื้อราคาหนึ่งบ้านหนึ่งซื้อราคาหนึ่งนะคะ มันถึงมีหลายราคามันจะไม่ตรงกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คลิปราคา500ค่ะ ค่ะนี่500ยังอยู่นะคะ ที่มองเห็นคุณยายคุณวางค่ะ เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยรอขึ้นนะคะรอขึ้นคลิปนะคะ รอขึ้นไลฟ์ค่ะ ค่ะคลิปนี้700 บาทคุณยายหยิบยกขึ้นเลยค่ะ ค่ะเป็นสโรงนะคะ คุณยายได้สโรงมาเมื่อ2 วันที่ผ่านมานี่ก็ได้มา 2-3 ผืนค่ะ เป็นผ้าใหม่นะคะสโรงใหม่700 บาทค่ะ ค่ะสโรงบ้านนี้จะทำดอกโทนสีแบบนี้นะคะ ค่ะเป็นสโรงใหม่อยู่ค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ700 บาทค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะหมายเลข10ค่ะ เป็นสโรงใหม่อยู่นะคะ เป็นผ้าใหม่ค่ะ ราคา700 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าใหม่ค่ะ ค่ะการทอแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันค่ะคนทอผ้านะคะ ค่ะเป็นสโรงราคาผ้าใหม่อยู่นะคะ700 บาทค่ะ เป็นผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะ700 บาทนะคะ ค่ะหมายเลข10ค่ะ อยู่ที่หมายเลข10นะคะ คุณยายดูผิดนึกว่าแต่16ค่ะ ค่ะหมายเลข10ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทนะคะคลิปนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็สโลงพื้นนี้ก็หมายเลข29นะคะ ค่ะพื้นใหญ่อยู่นะคะ นี่ก็ยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะหมายเลข29ค่ะผืนนี้นะคะ หมายเลข10ออกไปแล้วก็หมายเลข29ค่ะ ค่ะนี่ก็ยังไม่ได้ใช้งานเหมือนกันนะคะ ราคา700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ700 บาทผ้ายังไม่ได้ใช้งานค่ะ700 บาทนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะ700 บาทค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างอยู่นะคะ ค่ะไปตัดเสื้อซัฟฟารีให้พ่อบ้านก็ได้นะคะ หรือจะท่านเอาไปให้ท่านนุ่งแบบ เลิกกิจภาระการงานของท่านใส่สโรงแบบ ผ้าขาวม้าคาดพุงก็ สวยนะคะเท่นะคะ ค่ะแบบค่ะใส่แบบธรรมชาติค่ะใส่แบบอยู่บ้านเนี่ยก็แบบ ไป สบายสบายตัวนะคะใส่สโรงนะคะเบาพลิ้วนะคะ ค่ะราคา700 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เก่าเก็บโบราณนะคะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ700 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้อยู่ในสภาพยังไม่ได้ใช้งานนะคะทอแบบโบราณค่ะ700 บาทค่ะ ค่ะผ้ายังไม่ได้ใช้งานนะคะเม็ด80ค่ะ ค่ะ700 บาทค่ะอยู่ที่เม็ด80นะคะผ้านิ่มนะคะ ค่ะคุณยายจะทำให้นิ่มนะคะปรับน้ำยาผ้านุ่มผ่านการซักรีดเรียบร้อยค่ะถึงเป็นผ้าใหม่ก็ ปรับน้ำยาผ้านุ่มผ่านการซักรีดทุกอย่างนะคะ ค่ะคุณยายจะไม่เอาเป็นผ้าดิบมาขายค่ะเป็นผ้าซักรีดเรียบร้อยค่ะ ค่ะนี่ก็700 บาทค่ะหมายเลข14นะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ นี่ก็มองเห็นนี่ก็ท่านทอแบบเหมือนน้ำไหลนะคะ ค่ะผ้าอยู่ในสภาพดีค่ะ700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะราคา700 บาทค่ะ ค่ะไปตัดเสื้อก็ได้ค่ะตัดเป็นกางเกงก็งามนะคะหรือจะไปตัดเป็นชุดยาวเหมือนคุณยายเคยใส่ก็ โอเคนะคะคุณยายชอบใส่ผ้าไหมแบบพลิ้วแบบนิ่มๆใส่สบายนะคะ ค่ะราคา700 บาทค่ะ ค่ะใส่ผ้าไหมนี้มันจะนิ่มนะคะ ค่ะนิ่มแล้วก็เย็นด้วยค่ะผ้าไหมค่ะ ค่ะ700 บาทนะคะคลิปนี้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ผืนนี้ก็700 บาทนะคะผืนใหญ่ด้วยค่ะ หมายเลข15ค่ะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะทอแบบเก่าแบบโบราณค่ะ ทอแบบม้วนริมอยู่นะคะของเก่าคงโบราณนี้ค่ะ มีน้ำหนักมากค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ราคา700 บาทค่ะมีรอยข่วนรอยขีดนิดๆหน่อยๆก็ขออภัยนะคะเพราะเป็นผ้ามือสองค่ะบางท่านก็พับไว้ค่ะพับไว้ก็ หรือคนแก่บางท่านก็ตากไว้บางทีก็สลัดออกมาก็มีน้ำขอน้ำเขียวนะคะก็ขออภัยนะคะถ้ามันมีมันไม่มีก็ผ่านไปค่ะถ้าคุณยายตรวจมองไม่เห็นคุณยายขออภัยนะคะ ค่ะนี่ก็700 บาทค่ะเนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะเนื้อผ้าจะหนามากค่ะ ค่ะราคา700 บาทค่ะ ไหมมือสองนะคะแต่อยู่ในสภาพ ค่ะภาพดีนะคะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนมีน้ำหนักมากค่ะ ค่ะนี่ก็700 บาทค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะมีน้ำหนักนิ่มมีน้ำหนักนะคะราคา700 บาทค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะไม่ได้ไปต่อรองจากพ่อค้าคนกลางค่ะคุณยายเดินหาซื้อตามหมู่บ้านก็ มาทำงานเป็นทีมค่ะ พาลูกพาหลานทำนะคะผ่านการซักรีดค่ะคนซักก็ซักช่วยกันค่ะรีดค่ะ ช่วยกันรีดกันซักนะคะ ค่ะราคา700 บาทค่ะ มีรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆขออภัยนะคะ ค่ะเพราะว่าเป็นผ้าไหมมือสองค่ะ อันนี้700 บาทนะคะเอาไปตัดเป็นกางเกงก็สวยนะคะ ค่ะตัดเป็นชุดยาวชุดแสกก็งามค่ะท่านเอาไป ค่ะประกอบได้หลายอย่างนะคะแล้วแต่ ความจะเหมาะสมของคุณแม่บ้านนะคะเราเหมาะสมจะ ค่ะจะใช้งานแบบไหนนะคะนี่ก็700 บาทในสภาพใหม่สภาพดีนะคะ ค่ะราคา700 บาทค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ700 บาทค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะอยู่ในสภาพดีนะคะ ใหม่ค่ะใช้งานแค่ครั้งสองครั้งนะคะ700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่านะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยนะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะเพราะว่าจะได้ทันเพื่อนค่ะส่วนมากโทรมาก็ไม่ค่อยทันเพื่อนนะคะมีแต่ผ้าหมดค่ะ ผ้ามือสองนี่ค่ะคนจะทักคุณยายมาหลายนะคะ ค่ะเพราะว่าเป็นราคาที่ย่อมเยาค่ะ ค่ะราคาพอหยิบพอจับนะคะราคา600-700ค่ะผ้าก็อยู่ในสภาพดีสภาพใหม่นะคะ ค่ะมีที่นี่ที่เดียวค่ะที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ สีน้ำเงินสดสวยใสนะคะ700 บาทค่ะ700 บาทนะคะ ค่ะ700 บาทค่ะคลิปนี้700 บาทนะคะมือสองค่ะนิ่มมากค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะวันนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ คนไหนที่ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ